สวัสดีครับ นี่คือ insight News จากปากคนดังไทยที่ได้ชมโชว์ลิซ่าสรุปแค่โชว์เปลื้องผ้าจริงหรือ ถือเป็นอีกหนึ่งคนไทยที่ได้มีโอกาสไปร่วมชมคาบาเร่ของลิซ่าและลิสามโนบาล รอบการแสดงแรกที่ CrazyHorseParis และโชว์คาบาเร่ชื่อดังของปารีสสำหรับดีเจปูเป้แห่งมีด107 โดยดีเจปูเป้เล่าถึงโชว์ดังกล่าวว่า โชว์สนุกและคุ้มค่าบัตรมาก ทีมนักแสดงสาวๆโชว์ศักยภาพในการเต้นที่เก่งมาก ซึ่งเป็นศิลปะการแสดงชั้นครูที่ผสมผสานกับความเซ็กซี่กับการเต้น รวมถึงน้องลิซ่าก็โชว์เต็มๆถึง2เพลง และโดยสถานที่ที่ไม่ได้กว้างขวางมากนัก คนดูจึงสามารถนั่งชมการแสดงได้แบบใกล้ชิดกับเวที คือเห็นลิซ่าแบบใกล้ๆเลย จุดนี้ประทับใจแบบสุดๆ และที่สำคัญในรอบที่เธอไปชมนั้น โซนที่นั่ง VIP ด้านหลังของเธอ คุณปูเป้ได้มีโอกาสเจอตัวจริงแบบใกล้ๆของ rosé และ jisoo BLACKPINK ที่มาให้กำลังใจลิซ่าด้วย และที่สำคัญคือคุณเฟเดริกอาโนก็มาชมโชว์ในรอบนี้พร้อมกับคุณพ่อผู้ก่อตั้งอาณาจักร LVMH คุณแม่และน้องชาย อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ